มึง พากระพอนค่ายข้างนอกจ้ะพี่น้อง ปล่อยออกมาหากินได้จ้ะ ปล่อยออกมาหากิน แต่หางบ่ใครกินแม่พี่น้องมึงแน่ล่ะพุ่นน่ะ กา มาอยู่จั่งซี้ล่ะบัดนี้ มึงนาง คุยอยู่จั่งซี้แหละ คุยอยู่จั่งซี้แหละ นางขอกินเด้จ้ะบ่แม่นหยังเด้นี่ เป็นไก่ที่มักเว้ามักอันนี้ ขอกินเด้จ้ะ พุ่นม้วนหนึ่งก็รีแลกซ์อยู่พุ่น พุ่น รีแลกซ์อยู่พุ่น บ่ใครกินเด้จ้ะพี่น้อง พุ่นยืนเซย สางขนเซยอยู่พุ่นน่ะ นางนี่ก็ เว้าอยู่หั่นแหละ เว้าอยู่เลย อืม ปล่อยออกมาหากินบ่ยอมอยากกิน จักแม่นหยัง พุ่นน่ะ อดจ่มให้บ่ได้ อาหารเขาล้นปากอย่าบ่แม่นหยังดอก เขาบ่หิว มื้อนี้จ้ะ อาหารเขาล้นปากอยู่เขา อยู่ในหั้นเขาก็กินอาหารเขาแล้วก็แล้วแหมจ้ะ มันก็เลยแบบว่า บ่ค่อยอยากสิหากินแนวอื่นปานใด ก็กินนิดๆหน่อยๆแล้วก็แล้วมึง มึงมึงพี่น้อง มึง นอนเฝ้าจ้อยบัดทีนี้ นอนเฝ้านอนคุยนำเสย งึดหลาย นอนคุยนำเฮาวันนี้แหม่ อืม นอนอยู่ข้างหน้านี่เด้เดี๋ยวนี้ งึดหลายนางดำเอ้ยพุ่นน่ะ มึง มึง รีแลกซ์หยังสปานนั่น พุ่นน่ะ นอนเฝ้ายามใดสิได้อาหารมากิน สิได้เข้าเล้าอืม มึง มึง มึงนางเฝ้า ก็สิว่าเฮ็ดหยังน้อนี่เนาะ มักถ่ายรูปเด้อจ้ะพี่น้อง นางนี่มักถ่ายรูป อืม มึงนี่จ้ะ เฝ้าเฮาเลยวันนี้แหม่โอ้ยตาย มึงแต่แม่ทิพย์บ่ใครคันถ้าออกมาอยู่จั่งซี้นะ ต้องมาเฝ้าอ่ะ ก็เลยบ่อยากบ่ใครอยากมาปล่อยเขาออกปานใดเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่า เขาให้เฝ้าแหมถ้าก็ถ้าเฮามาปล่อยออกปุ๊บนี่คันบ่เฝ้านี่ เขาก็กลับเข้าไปในเล้าเขาคือเก่าเขาบ่อยู่ ข้างนอก ทั้งๆที่บ่อืดเดะจ้ะแนวกินอยู่เนี่ยนะจ้ะ แนวกินอยู่นี่บ่อืดบ่อยาก เห็นหยังหรือเปล่า เห็นไอ้นั่นหรือเปล่าเห็นนกหรือเปล่า ถ้าเห็นนกเขาจะ แหงนขึ้นฟ้าโลดเด้อพี่น้อง มันเป็นสัญชาตญาณเนาะคันเห็นนก เขาจะแหงนขึ้นมึงแบบว่า มึงติล่ะจ้ะพี่น้อง เฝ้าเฮา อืมนางนี่ก็เดือย บ่หนีไปไสหมู่นั่นก็ยังแบบว่าวนเวียนแหน่หน่อยๆนิดๆหน่อยๆแต่ว่านางดำ ก็สิอยู่จั่งซี้ อืม เห็นหยังบุ อาการเป็นอาการแบบเห็นหยังบุนี่จ้ะพี่น้อง นอนเฝ้าวะนี่แหม่ พู้นน่ะ นอนเฝ้าเซย งึดหลาย อืม ก๊กเล็กก๊กเล็กอยู่หัวเพิ่นนั่น มึงนะจ๊ะ ไปก่อนนะคะคลิปนี้ บ๊ายบาย